สิบปี Souped Up ครับนี่เป็น ซี จี Graphic ที่เราลงทุนพอสมควรที่มาตรฐานเดียวกับเกม พี ซี คอนโซลต่างๆนะครับเอาล่ะก่อนจะเข้าดูหน้าตา สิบ อันดับของประเทศไทยครับเรียนเชิญครับผู้ที่จะมามอบรางวัลในรุ่น Overall อันดับ หนึ่งถึงสิบ เรียนเชิญคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนารองประธานกรรมการบริหารบริษัทกัมปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือให้คุณเอกหน่อย เอาละครับคุณเอกเรียนเชิญทางด้านขวามือนะครับได้เวลาอันเป็นมงคลเรื่องที่จะรู้จักสิบอันดับแล้วนะครับหน้าตาเป็นยังไงแบบไหนเมื่อกี้อาจจะจดเวลากันไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเริ่มจากอันดับสิบครับในรุ่น top สิบของเรา Souped Up อันดับที่สิบที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนะอันดับสิบนะครับ หมายเลขหนึ่งสองสี่คุณธวัชชัยซิงเจริญครับมากับเวลา เก้าจุดหนึ่งแปดหนึ่ง ยีลมเดียวครับ นี่คือคนที่สิบครับที่เร็วที่สุดในประเทศไทยในเชิญคุณไทยมอบรางวัลครับ น้อยคนในประเทศไทยมีตั้งหกสิบ หกสิบกว่าล้านคนแล้วนี่ อันดับที่สิบครับมนุษย์ที่ขับรถได้เร็วที่สุด หนึ่งหนึ่งในสิบคนนี้ครับ เรียบร้อยพี่หยีเชิญทางนี้ครับพี่หยีเชิญทางนี้ครับ อันดับที่เก้าครับหมายเลขเก้าสิบสามคุณชัชวาลประจงกิจครับกับเวลา เก้าจุดศูนย์เจ็ดเก้า มา นี่อันดับที่เก้าครับคลินิกรถยนต์ดีเซลตรงกลางครับพี่เดี๋ยวมอบรางวัลโดยคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนาครับ จากแอดคลินิกรถยนต์นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับเชิญทางโค้งทางนี้ครับ อันดับที่แปดครับหมายเลขหนึ่งสามศูนย์ คุณธนพลชูเจริญผลกับเวลา แปดจุดเก้าหกหนึ่ง มา โอ้โหโอ้คนนี้มาเลยครับเบิร์ดหลักห้า โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ อันดับที่แปดครับ เป็นดีเซล เรียบร้อยครับคุณวรรณชัยนี้ครับ อันดับที่เจ็ดครับหมายเลขสิบสี่คุณวรพจน์ลำกะครับกับเวลา แปดจุดแปดเก้าหนึ่ง ครับ แจ็ควีเจตรงนั้นเลยครับพี่ตรงนั้นเลยครับพี่ ถ่ายรูปเลย เรียนเชิญครับพี่แจ๊คครับ ลำดับที่หกครับหมายเลขหนึ่งสองห้าคุณพิรมขันทองครับกับเวลา แปดจุดแปดหนึ่งสอง ครับจุ๋ยหวันเจี๊ยบครับ แข่งทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นหนึ่งยันรุ่นสิบครับจุ๋ยหวันเจี๊ยบ เรียบร้อยครับเชิญคุณอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ เอาละเข้าสู่ห้าอันดับที่เร็วที่สุดแล้วครับเริ่มกันที่อันดับที่ห้าครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดคุณณภัทรแก้วงามครับกับเวลา แปดจุดเจ็ดเก้าสี่ ครับมา ยิ้มหน่อยดิออเอ็กเซครับเพื่อนๆมาเต็มยืนถึงหนึ่ง มาวันคุณอดงไทยเอี่ยมลำนาวครับ เรียบร้อยออเอ็กเซทางด้านนี้ครับ เร็วเหลือเกินครับเข้าสู่อันดับที่สี่ครับ หมายเลขแปดสิบครับ คุณสยามบุญช่วยครับกับเวลา แปดจุดเจ็ดสามสี่ วินาที dragster หน้ายาวครับที่เดิมเลยครับนาสยามครับมอบรางวัลโดยคุณเอกอโนไทยเอี่ยมลำเนาครับ เรียบร้อยครับเชิญนักสยามทางด้านนี้ครับ คราวนี้ล่ะ หนึ่งสองสามถึงแล้วครับอันดับที่สาม ของงาน Souped Up ประจำปีนี้ overall นะครับหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งธนพลชูเจริญผลกับเวลา แปดจุดสามแปดหก ครับ ดีเซล ออนิวจากเบิร์ดหลังห้าชามาเรสซิ่งทีมครับ รัวเลย เรียบร้อยครับเรียนเชิญคุณเบนซ์ด้านนี้ครับคุณเบนซ์ครับ อันดับที่สองในงาน Souped Up ปี สองพันสิบสอง ครับ หมายเลขสิบสาม คุณเดวิดอยู่ไปสู่กับเวลา แปดจุดสองแปดแปด ครับจาก True Service Innerline Monster Big Bull Racing พัทยา เท่ตรงล้วงกระเป๋าเนี่ยมอบรางวัลโดยคุณอโนไทยเอี่ยมลำนาวครับ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ เรียบร้อยเรียนเชิญ บางซิทางด้านนี้ครับพี่ชนีทางด้านนี้ครับและหล่อที่สุดครับ overall เร็วที่สุดในปี สองพันสิบสอง ในปีนี้ แชมป์ใหม่ครับทำลายสถิติ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เบญจรงค์ชมายกุลครับกับเวลา แปดจุดหนึ่งสี่หนึ่ง ครับ จากราม เจ็ดสิบเจ็ด ถึงจะเป็นแชมป์ใหม่แต่ก็ยังเป็นราม เจ็ดสิบเจ็ด เหมือนเดิมครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับคุณเอกครับนักแข่งอย่าเพิ่งไปไหน ขอเรียนเชิญคุณณัฐรักษ์ศรีพิทักษ์ครับ ผู้บริหารบริษัท ดี ทู Racing